ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะครับบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับค่อนข้างหายากเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นรถบ้านนะฮะแท้ๆนะครับหลุดมาแล้วนะครับหนึ่งคันใครที่อยากได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับประหยัดน้ำมันคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็น Honda Jazz นะครับ 1.3 Hybrid นะครับปี 2013 นะครับราคาเพียง 295,000 บาทเท่านั้นนะครับได้เป็นสีเขียวเดิมแท้จากโรงงานนะครับสภาพสวยๆนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับรถเดิมๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับโฉมหน้าคันนี้นะครับจะเป็นโฉมหน้านะครับของ Honda Jazz ตัวแรกนะครับดีไซน์สวยงามนะฮะโลโก้นะครับอยู่ตรงกลางชัดเจนนะครับชุดโคมไฟแบบไฮบริดนะฮะสวยมากนะครับไฮบริดนะฮะเป็นรถระบบไฟฟ้านะครับประหยัดน้ำมันนะครับสามารถชาร์จแบตวิ่งได้ด้วยนะครับเป็น2ระบบนะครับสำหรับคันนี้นะเป็นเบนซินนะฮะแล้วก็ในส่วนของไฟฟ้าด้วยนะครับชุดโคมไฟหน้านะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับชุดโคมไฟใสๆนะครับน่าใช้งานนะครับเป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะครับมีไฟเลี้ยวนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านในนะครับเป็นชุดโคมไฟหน้าแบบไฮบริดนะครับดีไซน์สวยงามนะครับหลอดไฟดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับไฮบริดแท้นะครับจากโรงงานนะครับตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวทั้งสองข้างนะครับ ในส่วนของล้อคันนี้นะฮะได้เป็นล้อกระทะขอบ 15 นะครับยางนะครับเป็นยางปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 5 นะครับรหัสยางนะครับ 185/65 R15 นะครับสำหรับคันนี้นะ ดอกยางเหลือนะครับพร้อมใช้งานนะฮะ สวยงามนะครับซุ้มล้อเดิมแท้จากโรงงานนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับรับประกันโครงสร้างว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าเคยจมน้ำนะฮะเครื่องเดิมนะครับสีเดิมนะครับสวยๆเลยนะคันนี้นะ ในส่วนของกระจกนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันนะครับเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะกระจกปรับไฟฟ้านะครับคันนี้สวยงามมากนะครับมือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับเหลี่ยมสันคมชัดนะครับโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานอย่างแน่นอนนะครับว่าไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าเคยจมน้ำนะฮะเครื่องเดิมสวยๆเลยนะครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับระบบดีเราเช็คให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับรถสวยมากนะ ในส่วนของไฟท้ายนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเป็นไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะครับเป็นไฟท้ายแบบไฮบริดนะจะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับมีไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับตกแต่งอยู่ที่ด้านใน นะครับด้านล่างก็เป็นในส่วนของไฟทับทิมนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้ถึง4จุดเลยทีเดียวนะครับสีเดิมแท้โรงงานคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะครับมีที่ปัดน้ำฝนนะครับไฟเบรกดวงที่3พร้อมไล่ฝ้านะครับเสาอากาศนะครับเดิมๆเลย นะครับราคาเพียง 295,000 บาทเท่านั้นนะครับ Honda Jazz ปี 2013 Hybrid คันนี้ นะมีเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับหลุดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยรถบ้านแท้เดิมนะครับจาก รถบ้านแท้ๆนะฮะรถบ้านแท้ๆนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะก็สามารถปรับพับไปด้านหน้าได้นะฮะตามสไตล์ Honda Jazz นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับน่าใช้งานนะฮะคันนี้ นะอุปกรณ์ต่างๆนะครับครบนะครับครบเลยนะฮะด้านในด้านล่างสวยงามนะครับโครงสร้างเดิมแท้หมด นะครับรถสวยมากนะคันนี้นะ ตัวน็อตนะครับฝากระโปรงท้ายนะครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยแกะรอยไข นะครับรถบ้านแท้นะครับเป็น2ระบบไฮบริดนะครับสำหรับคันนี้ ใครสนใจโทรหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์ที่เบอร์ 089-480-7362 นะครับหรืออยากเข้ามาชมตัวจริงนะครับบริษัทเราเปิดทุกวันนะครับเปิดทำการได้ปกตินะครับกรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย68แยก1นะครับบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะฮะ รถสวยมากนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะฮะฝากระโปรงท้ายเดิมๆนะ ผมพาดูรอบตัวรถกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะฮะมีโลโก้ Honda นะครับ นะครบชัดเจนนะฮะรถสวยๆเลยนะครับใครพลาดผมบอกเลยเสียดายแน่นอนนะครับกับ Honda Jazz นะครับ Hatchback 5 ประตูนะครับแบบ2ระบบนะครับน้ำมันเบนซินนะฮะบวกไฟฟ้า นะครับสำหรับคันนี้นะใครที่หารถไฮบริดนะฮะช่วงนี้น้ำมันแพงด้วยนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กับราคาเพียง 295,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ซื้อสดไม่มีแวตนะฮะเข้ามาได้เลยนะรถสวยมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับสำหรับคันนี้นี่นะฮะสวยมากนะฮะเจ้าของเดิมรักษารถมากนะผมบอกเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ เครื่องสตาร์ทติดนิ่มมากนะครับแทบจะไม่มีเสียงเครื่องยนต์เลยนะสำหรับคันนี้ นะครับแผงประตูเป็นสีดำนะครับกระจกปรับขึ้นลงออโต้นะครับระบบ central lock ครบชัดเจนนะครับมีติดเบสมาให้ด้วยนะฮะที่ข้างประตูนะครับคันนี้ก็สวยงามมีลำโพงนะครับมี Eco Mode นะครับปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยหนัง นะครับแบบ3ก้านนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับสำหรับคันนี้นะครับชุดเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 177,431 โลนะครับไมล์แท้ตรวจสอบได้นะครับ ไมล์เป็นแบบกึ่งดิจิตอลนะครับดีไซน์สวยงามตกแต่งด้วยสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับ เครื่องเล่นนะครับวิทยุซีดีเดิมแท้จากโรงงานนะฮะ คันนี้ รถสวยนะครับแอร์ออโต้นะฮะแอร์ออโต้นะครับแอร์เย็นมากนะฮะแล้วก็มีช่องเสียบสาย USB อยู่ด้านล่างนะครับช่องชาร์จไฟให้1ช่องนะครับเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์เป็นหนังนะฮะคันนี้ก็เจ้าของเดิมรู้สึกว่าจะติดเครื่องเสียงมานะฮะติดเครื่องเสียงมาก็ได้ ในส่วนของชุดเครื่องเสียงมาเล็กน้อยนะฮะก็เป็นของแถมกันไปใครที่ชอบนะฮะคันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับคอนโซลเป็นสีดำนะครับดีไซน์สวยงามนะครับเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำเดินได้ด้วยตะเข็บสีดำนะครับ เบาะสวยมากไม่มีรอยฉีกขาดนะฮะรอยยับไม่มีเลยนะครับรถสวย นะฮะเบาะดีไซน์ทรงสปอร์ตนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนภายในกว้างนะครับ ภายในสวยนะครับ เดิมแท้จากโรงงานนะฮะราคา 295,000 บาทเท่านั้นเองจัดยอดเต็มฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ 5-6,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้ นะรถสบายๆนะครับ ประหยัดน้ำมันนะเพราะว่าใช้ไฟฟ้าได้นะครับสำหรับคันนี้ เบาะด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ รถพร้อมใช้งานรถบ้านแท้นะครับคันนี้นะ หลังคาเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ก็ไม่มีรอยขีดเขียนรอยเจิมนะฮะหลังคาสวยๆสภาพสดๆเดิมๆเลย นะครับสำหรับคันนี้สนใจโทรหาผมได้เลยนะครับไอเพชรยนต์ที่ 089-480-7362 นะครับรถคันนี้สวยมากผมแนะนำเลยนะฮะ สภาพบอดี้เครื่องยนต์สดๆนะฮะรถสวยเงียบกริบ นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,300 ซีซีนะครับหรือมีแรงม้าอยู่ที่ 88 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ เป็นเครื่อง2ระบบนะฮะเป็นเครื่องยนต์น้ำมันเบนซินบวกไฟฟ้านะฮะบวกไฟฟ้านะก็ประหยัดน้ำมันสวยๆเลยนะครับคันนี้เครื่องยนต์ก็นิ่ง นะครับ สนิทเลยไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับ เครื่องยนต์เดิมแท้จากโรงงานเดี๋ยวลองฟังเสียงกันสักเล็กน้อยนะครับ เป็นไงครับ เครื่องยนต์สวยนะครับ แล้วก็นิ่งเงียบนะครับทำงานได้ปกติห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ โครงสร้างเดิมนะฮะรถนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ตัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับ ในส่วนของคานด้านในแก้มขวาแก้มซ้ายนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมนะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับคานหน้าเดิมๆเลยนะครับ ตัวน็อตไม่ขยับเลยนะ เม็ดอาร์ตชัดเจนอยู่ครบนะครับคันนี้บอดี้สวยมากนะบอดี้สวยมากนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรหาผมได้เลยไอเพชรยนต์ที่เบอร์ 0894807362 นะครับ มี ABS ครบพร้อมนะครับสำหรับคันนี้นะรถสวย นะครับ ใครพลาดคันนี้ผมบอกเลยเสียใจแน่นอนนะคะแผงฉนวนกันความร้อนต่างๆ สติกเกอร์มอกอยู่ครบชัดเจน นะครับ คันนี้นะสวยมากนะครับสำหรับ Honda Jazz 1.3 Hybrid นะครับ เป็นรถปี 2013 นะครับ รถบ้านแท้ๆนะครับ ราคา 295,000 บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อสดคันนี้ไม่มีแวตนะครับ สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับ คันนี้นะครับ ใครสนใจโทรหาผมไอเพชรยนต์ 089-480-7362 นะครับ หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะครับ ตั้งอยู่กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 บริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับ เข้ามาติดต่อเซลล์ที่ชื่อไอได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ